มีงบ 60,000 สามารถใส่แหวนคู่หรือแหวนแต่งงานได้หรือไม่ ตอบเลยว่าได้ ถ้าเป็น 9K เนี่ยในงบ 60,000 สามารถ ใส่เป็นแหวนคู่ผู้หญิง 1 กะรัตผู้ชาย 50 ตังค์ถึง 1 กะรัตได้ครับผม คือมันจะมี detail ตัวเรือนทุกวันนี้รู้อยู่แล้วตัวเรือนมันแพง ตัวเรือนทองเนาะก็ถ้าสตาร์ทที่ 9K 60,000 บาททำได้ครับผม ได้ 1 กะรัตทั้ง 2 วงเลยครับ ซึ่งในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเทียบราคาเพชรธรรมชาติ ถ้าเกิดว่าเป็น 1 กะรัต 2 เม็ดเนี่ยก็ต้องมีประมาณ 600,000 700,000 ก็ห่างกัน 90% ครับผมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คุณลูกค้า หรือคนที่เห็นคลิปนี้ตัดสินใจเองครับผมว่าจะดูเป็นเพชรธรรมชาติหรือเพชรแลบครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูเพชรแลบที่เป็น CVD นะครับ ก็ทักมาหาผมที่ GreenDiamondth ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ